ลุงกินน้ำแป๊บซี่ไหม
โค้กที่ Dream World นี่อร่อยกว่าทุกที่หรือเปล่า <laughs> โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนเนี่ย
ดีมเวิลด์
Dream World เรามากันเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้ว
ล้าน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 เฮ้ย
รอบที่ร้านแล้วเหรอ
รอบที่สองอ๋อไม่ใช่ผมสี่นะครับรวมตอนเด็กที่เคยมา
เออ เหรอ
ที่แปดร้อยล้าน
โอ้โห น้องอลินมาเยอะสุดเลย
ของของหนูหนึ่งพันร้อยพัน
เออโอ้ยนี่ข้างหน้านี่อะไรเนี่ย
ผม บ้านยักษ์
โอ้ เราไปเข้าบ้านยักษ์กันดีกว่า
โอ้ อยากเข้าเลยนี่มันสถานีที่เขาบอกว่ามีคาวบอยยักษ์อยู่หนึ่งตัวพ่อ
อะ เหรอโอ้ สองคนนั้นวิ่งไปนู่นแล้ว
หนูอยู่นิ่งอยู่คนเดียวเลย
<laughs>
มีอุกกาบาตรูปทรงประหลาดได้พุ่งตรงมายังโลก สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนและผู้พบเห็นเป็นจำนวนมาก ซึ่งขณะนี้อุกกาบาตทั้งหมดได้ถูกเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวสำหรับมนุษย์
เป็นไงซิลเข้าไปดูเอเลี่ยนมา โอ้โห ถึงกับแมสเบี้ยวเลย
เสียงเนี่ยดังกว่า Siren Head ร้อยเท่าบอกเลย
อ๋อใคร
บูม
ใครขี้กลัวนะครับ ห้ามเข้าไปนะ เพราะว่าข้างในเนี้ยน่ากลัวมาก
และ และใครเป็นโรคหัวใจนะครับห้ามเข้าเขาคำเตือน
อืม
นะเข้าเลยดีกว่า
เพราะว่าอะไร
ดูดิหัวใจหนูไม่เต้นเลย
ไม่เต้นแล้วเหรอ ไหน
หนูยังมีชีวิตอยู่
โอ้ยซิลหัวใจไม่เต้นแล้วอะ พี่นัทนะครับ จะมาโชว์เล่นเฮอริเคนที่ Dream World นี่
ปวดท้องครับ
อันนี้เสียวกว่าใน Garry's Mod อีกใช่ไหมเออ
<laughs> ปวดท้องครับ
เฮ้ย เขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปแล้วนัทไป เฮ้ย โชคดีนะนัท
เล่นอะไรอ่ะ
<laughs> เล่นอันนี้ไง เฮอริเคน ยังยังยังใจเย็น เซนเป็นไงบ้างขึ้นไปสนุกไหม
ยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ
อ้าวเหรอโอ้พี่จำผิดคนเป็นไงบ้างพี่ไอซ์
โอ้ยอันนี้จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บจิ๊บเหรอ
ไวกิ้งหนักกว่านี้อีก
ต้องสามจิ๊บจิ๊บต้องสาม
ใจเย็นก่อนหาเพื่อนหาเพื่อน
พึ่งไงก็เปล่า
ได้ค่ะ เพราะว่าไวกิ้งก็หนูว่าสุดที่สุดแล้ว
เหรอไวกิ้งไปกี่รอบ
สุดไม่ไหวแล้ว ใช่ไวกิ้งสองรอบติด
สองรอบ
แล้วก็แบบปล่อยมือตลอดเวลา
จริงเหรอ
ไม่จริงไม่ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไปดูในคลิปไปดูในคลิป
นั่งขั้นอนุบาล
โอ้โห
มันปล่อยแค่ตอนลงอ่ะพี่ตอนแรก
แม่
ตอนตอนขึ้นมันก่อน
ทำหน้างั้นด้วยเหรอ ซิวเราจะเข้าไปแล้วไม่เป็นไรพ่ออยู่ข้างหลังไม่ต้องกลัวพ่อเสียวอีกพ่ออยู่ข้างหลังเนี่ย
เต้นอย่าเข้าไป
ทำไมอะมาถึงนี่แล้วไปเร็ว
กลัวกลัว ไม่หนูไม่กล้าเลย
ไป
แต่ถ้าหนูนอนไม่หลับไม่รู้นะ
ปิดปิดตาปิดตาเอานัดพาไป โอ้มีลุงอยู่งี้ โอ้นี่ผีนอนอยู่ในโรง ไปเร็ว เฮ้ย โอ้ ปิดตาเถอะปิดตาไว้ปิดตาไว้โอ้โห ไปออกแล้วถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ระวัง
โอ้โห
สี่ เด็กยังกล้าเข้าไปเล่นได้ไงเนี่ย
ซิวเล่าให้น้องอลินฟังดิข้างในเจออะไรบ้าง
อะไร ตอนตอนที่พี่เข้าเข้าไปใช่ป่ะแล้วมันผีมันก็พุ่งแล้วไฟดับพี่ไปเจอแบบที่มันเป็นเรื่องละครแล้วมันเป็นนางตานีมีพวกเปรตพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พี่หาทางออกไปได้เลย
<laughs> ไปไหมอลินสนใจไหมโอ้สนุกมากเลยเนี่ยซิวเล่าได้เป็นเรื่องๆเลยอ่ะ โอ้ซิวขับรถไฟนำพ่อไปเลยเหยียบคันเร่งไป โอ้ย โอ้ซิ่งจังเลย โอ้โหขับเร็วมากเลยเนี่ยทำไมคิ้วขับรถซิ่งขนาดนี้พี่เซนขับตามไม่ทันเลย
เหยียบมิดแล้วอ่ะแล้วมันไม่ยอมไปสักที
เหรอเหยียบผิดเปล่าไปเหยียบเบรกหรือเปล่า ไปเลย พี่เซนมาแล้ววัง <laughs> มาแล้วพ่อมาแล้ว เป่า โดนลุมโดนลุม ชนพี่เซนดีกว่าชนพี่เซนดีกว่า เย้ โอ้โกลัวเปล่าน้องอลินกลัวเปล่าไม่กลัวเอาสูงสูงเลยนะ
ได้
เอาสูงสูงเลยกดตรงนี้สูงสูงไปเลยนะ
จ้า
โอเค โอ้สูงสูงไปเลยโอ้โหพี่เซนไปสูงมากเลย โอ้ยเวียงแล้วแล้ว กดยิงเลเซอร์ไหนพี่เซนเลยกดตรงนี้
โอ้ยย
ยิง กดแล้ว ซิลแซงคันหน้าได้เปล่า แซงคันหน้าได้ด้วยเหรอ โอ้จะเก่งเกินไปแล้วขับยังไงให้แซงคันหน้าได้อ่ะ
ไม่เขาต่อแถวกัน
อ๋อ
เราจะเป็นเล่นอะไรต่อดีเล่นรถโรงเรียนรถโรงเรียน
กลัวไหมข้างหน้ากลัวไหมเนี่ย
ไม่น่ากลัวเลย
ไหนหันมาหันมามองหน่อยดิข้างหน้ากลัวเปล่า
ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
ไม่น่ากลัวไปแล้วนะ
ไม่กลัวจริงอ่ะ
ไปแล้วนะ
แม่
ไหวเปล่าเซล
โอ๊ยดิ
เซลร้องไห้หรือเปล่า
ไม่ได้ร้องไห้ ขอแรงๆหน่อยค่ะพี่
โอ้เราจะไปเล่นอะไรกันต่อดี
ไปเล่นรถไฟ
รถไฟเหาะเหรอ
พี่อาร์ต
เขาไม่เห็นเราเลยเพราะเราอยู่สูงถ้าเราขึ้นมาบนนี้เนี่ยซิลเราเห็นทุกอย่างเลยใน Dream World เนาะ นี่เรามาถึงน้ำแกรนด์แคนยอนตรงนี้ด้วยโอ้โห
ต้องขอขอบคุณทาง Dream World ด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้เข้าไปทำกิจกรรมสนุกๆในครั้งนี้ อยากจะชวนทุกๆคนให้ไปเที่ยวด้วยกันที่ Dream World นะครับ รับรองว่าทุกคนจะต้องได้รับประสบการณ์และความทรงจำที่ดีกลับบ้านกันแน่นอน แล้วไปติดตามชมคลิปใหม่ของพวกเรา Ding Dong Dad กันด้วยนะครับ
Ding Dong Dad.